นี่แหละครับมาแอบอ้างครับ แอบอ้างว่ามาจากธนาคารต่างๆแล้วก็ส่ง SMS มอบสิทธิ์กู้เงินผ่านไลน์เพื่อ เพื่อเอาข้อมูลส่วนตัวของเรา ผมมีตัวอย่างผมโดนสองรอบแล้ว <laughs> นะครับ K-Bank ท่านได้สิทธิ์ยื่นกู้เงิน สองแสนห้าหมื่น จากเราคลิก K-Bank คือกสิกรนี่อ้างเขาเลยนะ เออ อีกครั้งหนึ่ง เค ที บี คุณได้รับสิทธิ์ยื่นสินเชื่อทุกอาชีพ อันนี้กรุงไทย เห็นไหมฮะแต่ดูข้างบน ว่าไม่ได้มาจากมาจากแอปของเขาจริงๆอ่ะมาจากเบอร์อะไรก็ไม่รู้นะครับท่านผู้ชมนี่นะฮะ สองครั้ง หลอก แอบอ้าง ว่ามาจากธนาคาร ส่ง SMS สถานการณ์เศรษฐกิจแบบนี้โอ้ยกำลังแบบชักหน้าไม่ถึงหลังกำลังมองหาแหล่งเงินบอกอ้าวคุณได้สิทธิ์เลย ในการกู้เงิน สองแสนห้าหมื่น โอ้โหแต่ละคนก็ดีใจอะสิ ดีใจเลย บอกว่ายื่นสิทธิ์ได้แน่ นะครับก็เลยทำไงครับท่านผู้ชมครับ กดเข้าไป พอกดเข้าไปครับมันก็จะหลอก ให้เราเนี่ยครับท่านผู้ชมกรอกข้อมูล วันเดือนปีเกิด นะครับรหัสบัตรประจำตัวสิบสามหลัก เพราะอะไรครับท่านผู้ชมนี่แหละครับต้องการที่จะหลอกเรา ตรงนี้น่ากลัวมากท่านผู้ชมสำคัญมาก เพราะอะไรครับอย่างที่ผมเคยบอกท่านผู้ชมหลายๆท่านนะว่า แก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยนะครับเวลาที่เขาโทรศัพท์ มาหลอกเราเนี่ยท่านผู้ชมครับ ส่วนใหญ่เขาจะ ไม่รู้ชื่อ วันเดือนปีเกิดรหัสบัตรประจำตัวสิบสามหลักของเราแน่นอนผมย้ำนะว่าเขาไม่รู้ เขาอาจจะไปสุ่มเบอร์โทรอะไรมาก็แล้วแต่แต่เขาจะไม่รู้ชื่อจริงนามสกุลจริงวันเดือนปีเกิดนะครับและรหัสบัตรประจำตัวสิบสามหลักของเรา ซึ่งเป็นข้อมูลสำคัญที่เขาจะหลอกเอาของเราไป เพราะฉะนั้น สิ่งแรกที่แก๊งเหล่านี้จะทำที่ผ่านมาก็คือจะใช้วิธีการ หลอกให้เรายืนยันตัวตนผมโทรมาจาก ดี เอส ไอ นะผมโทรมาจากไปรษณีย์นู้นไปอ้าวไหนคุณยืนยันตัวตนหน่อย แล้วถ้าเกิดเราหลงเชื่อบอกว่าผมนายคณากรประกอบชัยชนะเกิดวันนี้วันนี้ รหัสบัตรประจำตัวสิบสามหลักเนี่ยเขาก็จะได้ข้อมูลไป นะครับเพราะฉะนั้น วิธีเช็คง่ายๆอย่างแรกถ้ามีสตินะ ถ้ามีแก๊งค์คอลเซ็นเตอร์โทรมาหลอกเราลองบอกชื่อปลอมๆไปเขาก็จะไม่รู้ นะครับแต่ณปัจจุบันใช้วิธีแบบนี้ครับ ส่ง SMS มาแล้วก็มีลิงก์ให้เรากดพอเรากดเขาก็จะเข้าไปหน้าที่หลอกให้เรากรอกข้อมูลเลย ชื่อ นามสกุลวันเดือนปีเกิดรหัสบัตรประจำตัวสิบสามหลักเห็นไหมครับหลอกแบบนี้ เดี๋ยวนี้มีเป็นขั้นเป็นตอนแบบนี้เลยน่ากลัวมากนะครับและมาใช้ ช่วงเวลาที่คนกำลังแบบ ช่วงเปราะบาง <laughs> นะครับกำลังมองหาแหล่งเงินทุนพอดีเลย อันตรายนะเพราะฉะนั้นต้องย้ำเลยนะครับว่า ไม่มีธนาคารไหนอะ <laughs> ที่เขา นะอยากจะหาลูกค้าถึงขนาด ส่งไลน์มาแบบนี้นะไม่มีส่วนใหญ่มันจะมีผ่านแอปพลิเคชันของธนาคารเขาเองอ่าถ้าเป็นแอปของธนาคารนู้นธนาคารนี้โดยตรงไม่เป็นไรแต่นี่เป็น SMS อย่างนี้และส่งมาจากเบอร์อะไรก็ไม่รู้นะครับนอกจากนี้ เขายังเตือนอีกว่าให้ระวังผู้สูงอายุถูกหลอก ให้บอกรหัส โอ ที พี มันน่ากลัวครับท่านผู้ชมเพราะ ถ้าเกิดว่า เขาได้ชื่อนามสกุล วันเดือนปีเกิดรหัสบัตรประจำตัวสิบสามหลักของเราไปแล้ว เขาก็ไปสมัครเอาไปซื้อของต่างๆระบบธนาคารเขาจะมีระบบตรวจเช็คอยู่แล้วเขาก็จะส่งรหัส โอ ที พี เข้ามาที่เบอร์ แก๊งเหล่านี้ก็จะมาหลอกโดยเฉพาะจะหลอกผู้สูงอายุให้บอกรหัส โอ ที พี หกหลักเพราะฉะนั้น ไอ้แก๊งคอลเซ็นเตอร์ ก็จะได้รหัสเพื่อไปซื้อสินค้าไปแล้วก็แต่ตัวแก๊งคอลเซ็นเตอร์ได้สินค้าได้อะไรไป แต่เหยื่อ ต้องมาจ่ายสินค้าต้องมาผ่อนของต่างๆเห็นครับเพราะฉะนั้น ก็ต้องย้ำ นะฮะท่านผู้ชมครับผู้สูงอายุลูกหลานต่างๆด้วยว่า อย่าไปบอกรหัส โอ ที พี กับใครรหัสหกหลักเนี่ยอันนี้สำคัญและเป็นความลับนะครับท่านผู้ชม ดูกันต่อครับท่านผู้ชมครับนอกจากนี้เขาบอกยังมีอีกแบบ ประกันสังคมปล่อยสินเชื่อเออ หลอกทุกรูปแบบ โครงการรัฐมสี่สิบ มาตราสี่สิบประกันสังคมเนี่ยเป็นประกอบอาชีพอิสระ ตอนนี้มีผู้ประกันตนมาตราสี่สิบอยู่ประมาณสักหกล้านเจ็ดล้านคนนะท่านผู้ชมครับเกือบกับสิบล้านอ่ะนะ บอกว่าตอนนี้ นะครับมีการปล่อยสินเชื่อผ่อนสบายๆสามสิบหกเดือนสามปีอันนี้ก็หลอกเหมือนกัน มาตราสี่สิบนี่สิทธิประโยชน์มีเจ็บป่วยทุพพลภาพเสียชีวิตชราภาพสงเคราะห์บุตรมีห้าข้อแค่นี้กรณีจ่ายทางเลือกที่สามนะ เต็มที่ห้าข้อไม่มีปล่อยเงินกู้ปล่อยสินเชื่อไม่มี นะเพราะฉะนั้นอย่าไปหลงเชื่อ อย่าไปหลงเชื่อนะท่านผู้ชม ไอ้ประเภทส่งข้อความแล้วให้เรากดลิงก์กดลิงก์แล้วให้เราไปกรอกข้อมูลเนี่ยอย่า อย่าไปเชื่อเด็ดขาดอันตรายมาก จำไว้นะครับชื่อนามสกุล วันเดือนปีเกิดรหัสบัตรประจำตัวสิบสามหลักรหัส โอ ที พี เนี่ยอย่าไปให้ใครอย่าไปบอกใครเด็ดขาดครับท่านผู้ชมครับ ดูกันต่อฮะนอกจากนี้ เขายังเตือนอีกว่าเรื่องการซื้อของออนไลน์ก็น่ากลัว เดี๋ยวบางยิ่ง แม้ว่าจะมีแพลตฟอร์มในการซื้อของออนไลน์ที่น่าเชื่อถืออยู่ หลายๆเจ้านะณปัจจุบันเนี่ยอย่างน้อยๆ ที่ชัดๆเนี่ยประมาณสาม ผมไม่เอ่ยแล้วกันว่าชื่ออะไรบ้างแต่ให้ระวัง เวลาคลิกเข้าไปแล้ว บรรยายสรรพคุณดีเกินจริงอันนี้ก็ผิดสังเกต ถูกเกินจริงอันนี้ก็ไม่น่าเชื่อ ย้ำ มือถือเครื่องหนึ่ง ที่ไหนๆก็ซื้อกันประมาณ หมื่นห้าพัน ไอ้หน้านี้บอกว่าขายในราคา เจ็ดพัน อย่างเงี้ย ไม่น่าเชื่อถือแล้วอันตรายเพราะถูกเกินจริง นะครับ ช่วงกลางปี ที่แล้วเนี่ยตำรวจก็เคยไปบุกจับนะ นะครับโรงงานที่ประกอบโทรศัพท์ปลอมเนี่ยและยี่ห้อดังๆจากจีนทั้งนั้นเลย นะครับยี่ห้อดังๆทั้งนั้นเลย กรอบข้างนอกเหมือนกันทุกอย่าง แต่ที่ไหนได้ผลิตในไทยปลอมเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้น ดีเกินจริงเนี่ยก็ไม่น่าจะมี ถูกเกินจริงก็น่าสงสัยเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังการซื้อของออนไลน์โดยเฉพาะซื้อผ่าน Facebook ซื้อผ่าน TikTok และเราต้องจ่ายเงินไปก่อนด้วยเนี่ยโอ้โหท่านผู้ชม ขนาดรับของมาแล้วแล้วค่อยจ่ายเงินเนี่ยยังไม่ค่อยมั่นใจ <laughs> ไอ้นี่จ่ายตังค์ไปก่อนอีกโอ้ยนะท่านผู้ชม ระมัดระวังให้ดีครับ ทางตำรวจไซเบอร์เขาเลยมาสรุปครับท่านผู้ชมว่าว่าปัจจุบันเนี่ยกลโกงของกลุ่มมิจฉาชีพของแก๊งคอลเซ็นเตอร์มีอะไรบ้าง อย่างแรกโดนกันเยอะนะปัจจุบันอ้างว่ามีพัสดุตกค้าง ผมสารภาพเลยนะ ว่าไอ้วิธีเนี้ยผมเคยโดนเมื่อประมาณสัก สี่ปีก่อน <laughs> สี่ปีก่อนก่อนจะมาทำงานทีวีเนี่ยเคยโดนมาแล้ว นะครับว่ามีพัสดุไปตกค้างอยู่ที่ นะครับที่ทำการไปรษณีย์หลักสี่ผมจำได้เลยคำนี้นะครับแต่ปัจจุบันเขาเปลี่ยนวิธีการ นะครับโดยใช้นะครับบันทึกเสียงเป็น call center ไว้ แต่ก็ใช้เทคนิคเดิมว่ามีพัสดุตกค้างให้เรากดเก้า และเรากรอกข้อมูลอะไรต่างๆบอกบอกยืนยันตัวตน ก็อย่างที่ผมบอกแหละว่าแก๊ง call center เหล่านี้เขานะฮะจะไม่รู้ว่าเราชื่อนามสกุลอะไร นะครับจะให้เราเนี่ยมายืนยันตัวตน อ้างว่าเป็นข้าราชการอันนี้ผมก็เคยโดน หลอกว่าเป็นข้าราชการจาก ดี เอส ไอ บัญชีของคุณเนี่ย นะครับแก๊งค้ายาเสพติดใช้เป็นบัญชีฟอกเงินอยู่นี่ เดี๋ยวผมจะโอนสายไปให้กับผู้บังคับบัญชาผมนะเพื่อให้คุยเจรจากันว่าจะแก้ไขปัญหาอย่างไรนี่ หลอกว่าเป็นข้าราชการ และทำเป็นขั้นเป็นตอนเลยนะมีกดโอนสายโอนสายไประดับนี้ระดับ คือหลอกหน้าตายเลยนี่อ้างเป็นข้าราชการ อ้าง ว่าเสียค่าปรับจราจรนี่ตอนนี้ คุณนี้คุณนี้นะครับมีใบสั่งนะครับเสียค่าปรับเรื่องขับรถเร็วฝ่าไฟแดง ให้เราเสียค่าปรับออนไลน์ คือจ่ายเงินไป นะครับแล้วจะไม่ได้ถูกดำเนินคดีเห็นไหมฮะ อ้างว่าค้างค่าชำระบัตรเครดิต ก็จะใช้วิธีการหลอกทุกอย่างบางครั้งโทรมา หาแม่บ้าน ว่าเนี่ยสามีเนี่ยนะไปใช้บัตรเครดิตอย่างนู้นอย่างนี้ เอาไปรูดค่าโรงแรม <laughs> อ้าง กลโกงต่างๆก็ท่านผู้ชมมีมากมายนะครับนอกจากนี้ก็ยังอ้างเรื่องการเปิดบัญชีม้า บัญชีม้าคืออะไรครับบัญชีที่ แก๊งมิจฉาชีพแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยไปจ้างคนให้มาเปิดบัญชี เพื่ออะไรครับเพื่อเวลาติดตามจับกลุ่มเนี่ยจะได้สาวไม่ถึงตัวเขา แต่คนที่ไปรับจ้างเปิดบัญชีเนี่ยเขาเรียกว่าบัญชีม้า เขาก็จะมาบอกครับเนี่ย คุณเนี่ยนะครับ เคยไปเอาบัตรประชาชนไปให้ใครหรือเปล่าเคยไปถ่ายเอกสารที่ไหนหรือเปล่า มีคนเอาสำเนาบัตรประชาชนของคุณเนี่ยไปเปิดบัญชีแล้วกลายเป็นบัญชีม้านะ เป็นบัญชีที่แก๊งคอลเซ็นเตอร์ใช้ในการพักเงินเพราะฉะนั้นคุณมีความผิดอะไรต่างๆนานา เขาจะหลอกให้เราเชื่อและนำไปสู่คำพูดที่ว่าให้เรายืนยันตัวตนตรงนี้สำคัญนะท่านผู้ชมผมย้ำว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์ไม่รู้ชื่อนามสกุล วันเดือนปีเกิดและรหัสบัตรประจำตัวสิบสามหลักเราแน่นอนเพราะฉะนั้นเขาจะหลอกให้เรายืนยันตัวตน อ้าง นะว่าเรื่องการเคลมประกันเป็นเท็จตอนนี้เคลมประกันอะไรครับโควิด สิบเก้า โควิด สิบเก้า เอ๊ะคุณไปเคลมประกันเจอจ่ายจบ คุณไม่ได้ป่วยโควิดจริงนี่อ่านี่หลอก อ้างว่าเป็นกสทช.ล่าสุดตอนนี้กำลังโดนกันเยอะ นะครับเจ้าหน้าที่ของ เอ็น บี ที ภาคกลางก็เพิ่งโดน อ้างว่าเนี่ยเบอร์โทรศัพท์ของเราเนี่ยนะไปใช้ผิดประเภทไปใช้ผิดกฎหมาย หลอก และอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเพื่ออะไรครับเพื่อจะขอข้อมูลส่วนตัวของเราเห็นไหมฮะ ส่วนใหญ่ทั้งหมดวิธีการเนี่ย ก็จะอ้างเพื่อจะหลอกเอาข้อมูลส่วนตัวของเราณปัจจุบันเมื่อก่อนเนี่ยแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยจะใช้วิธีการหลอก นะครับให้คนที่ไม่รู้เรื่องเนี่ยเดินไปที่ตู้ เอ ที เอ็ม และไปกดรหัสเพื่อเป็นภาษาอังกฤษกดไปกดมาโอนเงินหมดบัญชีณปัจจุบัน แก๊งคอลเซ็นเตอร์จะใช้วิธีการหลอก เพื่อเอาข้อมูลส่วนตัวเรา และไปใช้ทำธุรกรรมออนไลน์ไปสั่งซื้อของไปเปิดบัญชีขายของหลอกคนอื่น เพราะฉะนั้นเขาจะเอาวิธีการหลอกเอาข้อมูลส่วนตัวโดยให้เราเนี่ยยืนยันตัวตนย้ำนะฮะ อย่าไปบอกชื่อนามสกุลรหัสบัตรประจำตัวสิบสามหลักวันเดือนปีเกิดกับใคร ที่โทรเข้ามาอย่างนี้อันตรายนะครับ นอกจากนี้ครับอย่างที่บอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยใช้วิธีโทรธรรมดาเดี๋ยวนี้ ใช้เสียงตอบรับอัตโนมัตินี่ดูน่าเชื่อถือไหม ขณะนี้มีบัญชีมีพัสดุของคุณนะตกค้างอยู่ที่สถานี มีที่ทำการไปรษณีย์หลักสี่ ถ้าต้องการนะครับทราบข้อมูลให้กดเก้าอะไรอย่างนี้เออโอ้โห มันดูน่าเชื่อถือไหมมีบริการเสียงตอบรับ ส่งภาพหนังสือราชการหลอกว่าเนี่ยเป็นใบสั่ง มีตราครุฑมีโลโก้ของสถานีตำรวจพร้อมเลย เพื่อให้เราโอนเงินเสียค่าปรับ ส่งภาพการทำงานของเจ้าหน้าที่ หลอกว่ามาจากกระทรวงนู้นกระทรวงนี้แล้วก็ถ่ายภาพส่งทาง Messenger เลยว่าเนี่ยผมเป็นเจ้าหน้าที่แต่งเครื่องแบบยูนิฟอร์มเลยทั้งทั้งที่ไอ้เสื้อยูนิฟอร์มต่างๆเนี่ยมันก็ไปซื้อที่ไหนก็ได้เหมือนกันหมดอ่ะท่านผู้ชมครับ คลิปเลยล่าสุดเห็นไหม ทำว่าใส่เสื้อตำรวจใส่ ให้เห็นหน้าเลยวิดีโอคอลให้เห็นเลยก่อนหน้านี้คือใช้โทรนี่ไม่เชื่อวิดีโอคอลให้เห็นเลยว่านี่ แต่งตัวเต็มยศเลยนะนั่งอยู่ในห้องอย่างเงี้ย ใช่แบบนี้เลยฮะ และสร้างเว็บไซต์ปลอมก็อย่างที่บอกครับ หลอกว่าสามารถที่จะปล่อยเงินกู้ สองแสนห้าหมื่น พอเรากดลิงก์ก็เข้าไปสู่เว็บไซต์เพื่อกรอกข้อมูล นะชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดรหัสบัตรประจำตัวสิบสามหลักอะไรต่างๆเหล่านี้ เห็นไหมครับ นี่คือเทคนิคที่เขาใช้ เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือ เพื่อจะหลอกลวงเรานะฮะท่านผู้ชม มีหลากหลายวิธีการมากเพราะฉะนั้น ใครที่สงสัยใครที่คิดว่าจะโดนหลอก พี ซี ที Police นะครับตำรวจไซเบอร์ สายด่วนก็หนึ่งสี่สี่หนึ่ง หรือศูนย์ แปด หนึ่งครับ แปด หก หก สาม ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์